อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะครับเรียกว่ามะพร้าวนกคุ่มนะครับพันเตี้ยนะครับมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยครับ อายุการปลูกประมาณสามปีนะครับนี้อันนี้คือลูกมันทีนี้อันนี้ปลูกสามปีก็จะออกลูกประมาณนี้นะครับนี่ลูกของ ทางด้านในก็มีอีกอีกหลายต้นนะครับนี่ ครับ น้ำหวานมากสามารถเอื้อมมือ ถ้าคนสูงสามารถเอื้อมมือเด็ดได้นะครับนี่ก็โตแล้วนะครับอันนี้ประมาณหกเจ็ดปีครับนี่ก็ น้ำหวานมากนะครับน้ำหวานมาก เนื้ออร่อยนิ่มนะครับ ก็ จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่านนั้นมา ลองชิมกันที่นี่นะครับเป็นเมนูลองชิม คือสอยในสวนสอยแล้วมานั่งรับประทานกันใต้กันใต้ต้น นะครับนี่คือมะพร้าวของเราครับก็มีหลายมีหลายต้นนะครับมีหลายสิบต้น ตอนนี้คือระหว่างการ ปรับพื้นที่นะครับอันนี้ก็ อายุได้ ต้นนี้ก็อายุได้สามสามปีครับนี่ครับ สามปีแล้วอันนี้ก็ เขาเรียกว่าออกจันทร์นะครับอันนี้ออกออกจันทร์แต่ว่าเนื่องจากว่า มันอยู่ในพื้นที่ร่มก็เลยทำให้ ไม่ติดลูกนะครับก็ต้องรออาจจะมีต้องมีการปรับพื้นที่สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันออกลูกนะครับ <coughs> อันนี้เวลากินเราก็จะมานั่ง มานั่งรับทานกันแบบนี้ครับ มีม้ามีอะไรปูปูให้ แต่ละท่านที่จะมารับรับทานที่นี่นะครับอันนี้คือ สวนมะพร้าวของเรานะครับ